จะเป็นเรื่องจริงหรือจะเป็นนิทาน เป็นเรื่องเล่าขานตำนานสืบต่อกันมา บ่ได้ขี้คุย บ่ได้ขี้โม้หรอกนา บ่เกยนินทา เสียแต่ว่าขี้โม้
โห ไอ้เลน ไปไหนมานะ
โอ้ ไผ โอ้ ไอ้เหินกา
เออ
โอ้ อิดไปอิดง่าว ไอ้เหินนี่ ไปตักน้ำบ่อมาเลิกขนาด
มันเลิกมอกใดล้ำเหลือ
ป้ออุ๊ยบอกว่าสมัยก่อนป้ออุ๊ยขุดเนาะ 8 ไม้ 20 ก่อนเนอะ
8 ไม้ 20
ครับ
เอ๊ะ
โอ้ ไอ้ยังไม่แอะแต๊แอะว่านะ
น้ำบ่อมันแหเลิกละนี่ก่อน
เลิกมอกใด
ขนาดเอาบ่าหินโจ้งลงไปนี่นะ ปิ๊กไปบ้าน 3 วัน ปิ๊กมาฟังเสียงมันจะดังจ๊ำ
โอ้ อั้นล้ำเหลือเนี่ย ก๊านผมกะ
เนี่ย
แต่ว่านี่ผมไปจ่อมเบ็ดอะ เอาเบ็ดพร้อมแกบสามคุ
เอาไปอีหยังล้ำเหลือสามคุ
ก็เอาแกบไปอุ่ยหื้อป๋ามันไปกิ๋นตังอื่นพ่องอะ ผมจ่อมบ่ตัน
โอ้ มันนักอั้นล้ำเหลือ
ครับ
สู้แหบ่ได้
เป๋นใด
แต่ว่าไปว่ายน้ำในหนอง ว่ายไปว่ายมา ปลาลิมตั๋วมอกละอ่อนมอก 3 ขวบนะ ว่ายมาจอนแหนะ หาอุ้มผ่อหนักตะกึกมอก 20 กิโลได้นี่ โอ้ เสียดายบ่ได้เอาแหไป ถ้าอั้นเสร็จแหแน่
โอ้ โม้ล้ำไปกะเซล
ผมต้องเปลี่ยนเอี้ยครับ แล้วไผเป๋นไผกั๋นเนี่ย
ก็เนาะ
จะเป็นเรื่องจริงหรือจะเป็นนิทาน เป็นเรื่องเล่าขานตำนานสืบต่อกันมา บ่ได้ขี้คุย บ่ได้ขี้โม้หรอกนา บ่เกยนินทา เสียแต่ว่าขี้โม้
ฮ่า ช่วงนี้ความจ๋ำเสื่อมเฮ้ยไอ้เหิน
หยังมอ
แต่ว่านี่นะ ขี่รถเครื่องไปวัดอะ กำปิ๊กปอปิ๊กมาเถิงบ้านอะ ลืมขะแจรถเครื่องไว้วัดปัว
แล้วมาอีกได้นะ
ก็เนาะ
ก็แหซ้ำหายละคิงกะ
หยังอะ
แต่ว่าขับรถไปกาด ปิ๊กมาเถิงบ้านเจ็ดจะหัวรถยังล็อกคอหั้นอยู่อะ
โห แล้วปิ๊กแม่งใดน่ะ
ก็เนาะ อย่างคิงนะ
โอ้ เสี่ยวนี่อู้อย่างใดน่ะ
อู้เล่นบ่ได้ครับ แต่อันนี้เรื่องจริงนะ
เรื่องอะหยังฮะหมอ
ติดแล้วเนี่ย เข้าป่าไปล่าสัตว์กับน้องบ่าว ปะใส่หมูป่าตั๋วเบละเบละน่ะ
โอ้
แหเอาปืนขึ้นเล็งนี่นะ โอ้ บ่ากองเล็งนั่นน้องบ่าวไห้ซึกซึกซึกอะ
โอ้ มันเอ็นดูหมูป่ากะ
มันกั๋วแหใส่พริกเผ็ด
โอ้ โม้ละ ยิงโดนบ่โดนบ่ฮู้
แหเป๋นเอี้ยบ่ะ
เอ้า
จะเป็นเรื่องจริงหรือจะเป็นนิทาน เป็นเรื่องเล่าขานตำนานสืบต่อกันมา บ่ได้ขี้คุย บ่ได้ขี้โม้หรอกนา บ่เกยนินทา เสียแต่ว่าขี้โม้
ไอ้เหิน ไอ้เหินว่าต๋ากับตี๋นเนี่ย อะหยังมันจะสำคัญเหลือกั๋น
โอ้ หาว่าต๋า
แต่ผมว่าตี๋นว่ะ
ต๋าสำคัญกว่า
แล้วมันสำคัญอย่างใดต๋าเนี่ย
เอา ถ้าคิงบ่มีต๋า คิงไปไหนได้ก่อ
ก็ถ้าไอ้เหินบ่มีตี๋นแล้วไอ้เหินจะเตียวได้ก่อ
โอ้ อย่างใดต๋าต้องสำคัญกว่าอยู่แล้ว
แล้วมันสำคัญกว่าอย่างใดล้ำเหลือเนี่ย
ก็ขนาดจื้อคนน่ะ เปิ้นยังใส่จื้อว่าดวงตา มีตี้ไหน ดวงตีน
อ้าว
อย่างตุ๊กตา มีก่อ ตุ๊กตีน อย่างเครื่องดื่มอะ แลคตาซอย มีตี้ไหน แลคตีนซอย อย่างไวตามิ้ว มีก่อ ไวตีนมิ้ว
แล้วเกยอ่านข้างกล่องมันก่อ
มันเขียนว่าใด
มีโปรตีน มันมีตี้ไหนพ่องเขียนว่ามีโปรตา
แล้วป้อเมียคิงลอภาษากลางเปิ้นฮ้องอะหยัง
เออ พ่อตา
เออ นั่นน่ะ มันมีตี้ไหนพ่อตีน
เอาอี้ดีกว่าบ่ะ
อะหยัง
คิงว่าต๋ากับตี๋นเนี่ย อันใดมันจะชนะ
หาว่าต๋า
แต่หาว่าตี๋น
อะไร
หันก่อ ตี๋นเต็มต๋า บ่ใจ้ต๋าเต็มตี๋น
โอ้ย ไอ้ห่านี่ติดตั้งเบ้าต๋าครับ อุ้ย เลือกเอาตี๋นดีกว่าเว้ย